ถึงแม้ว่าน้องเก่งจะชนะหรือแพ้ตอนนี้นะแต่บอกเลยว่าโอ้โหยอดมนุษย์นะครับ รับลูกเสิร์ฟนี่ดีจริงๆครับโอ้โหแล้วดูครับ มาแล้วครับเกมเสิร์ฟลูกนี้ครับเจ้าเก่งน้อยประขามครับโอ้โหดูครับ ครับ มาดูที่จังหวะการเสิร์ฟครับ โอ้โหน้องเก่งลูกนี้เหมือนตัดสินใจไม่ขาดครับ กึ่งๆจะปล่อยออกครับเจ้าตัว มาดูลูกนี้ครับว่าจะเสิร์ฟไปยังไงครับ เปิดครับเจ้าเก่งยกขึ้นมาแล้วได้เห็นลูก sunback แล้วครับ โอ้โหแล้วดูครับ ถูกที่ถูกเวลาพอดีเลยครับจังหวะการรับลูกนี้ครับ โอ้โห มาดูเกมเสิร์ฟลูกนี้ของเสี่ยนกบุรีรัมย์ครับ เสิร์ฟมาแล้วน้องเก่งเปิดยกขึ้นมาแล้วลูกเตะสวยๆครับเก่งบ้านประขาม สกอร์อยู่ที่5-10ครับ เกมเสิร์ฟเจ้าเก่งลูกนี้ก็หน้าขวาเสี่ยนกเปิด โอ้โหเรายกเข้ามาลูกนี้ครับเรียบร้อยครับ สวัสดีพี่การด้วยนะครับ ก็ มองไปทางขวามือแอดก็เห็นแล้ว หมายถึงอะไรเอ่ย อ๋อเหรอครับเพจไหนครับ โอ้โหลูกนี้หลุดยังได้อยู่ครับเจ้าเก่ง ยอดมนุษย์ตีหัวโอ้ตีหัวไม่เป็นจริงกันน้องเก่ง น่าจะขึ้นไปที่11-5นะครับ ดูเกมเสิร์ฟลูกนี้ครับ ออกครับลูกนี้ครับ มาดูเกมเสิร์ฟของเจ้าเก่งกันบ้างแล้วหน้าขวาเสี่ยนกเปิดได้แล้ว ยกขึ้นมาให้กับพี่ก้องแล้วไกลครับลูกนี้โอ้โห แต่ไม่ใช่ปัญหาเลยครับถึงแม้ว่าลูกมันจะไกลหน่อยครับ มาดูกับเจ้าเก่งครับสกอร์ครับ มาดูที่จังหวะการเสิร์ฟแล้วกล้าเสิร์ฟช่องกลางโอ้โหนี่ครับ ต้องบอกว่าลูกนี้คือลูกที่ได้แต้มในตอนนั้นเลยนะโอ้โห เอาเลยครับแล้วลูกนี้ออกครับพี่นกเอ้ยพี่ก้อง6-11ครับ เปิดครับ แล้วยกเข้ามาลูกนี้ไกลแล้วครับโอ้โหเนี่ยครับ คือจริงๆก็อย่างที่ทุกคนเห็นเลยนะครับว่าพี่นกกับพี่ก้องเองจริงๆก็มีข้อผิดพลาดในการรับลูกแรกหลายลูกนะครับนั่นคือแสดงให้เห็นว่าลูกเสิร์ฟน้องเก่งเองเนี่ยก็กดดันได้นะครับ สกอร์อยู่ที่7-12ครับ โอ้โหพี่ก้องครับเกินไป นะครับ ผู้กองครับไม่มั่นใจนะครับคือผมลืมตารางนะครับ เอาเลยครับแล้วทัดเน็ตครับยังไม่ยอมครับเก่งบ้านมะขาม ยังไม่ยอมครับ มาดูเกมเสิร์ฟลูกนี้ครับ โอ้โหตัดสินใจลูกนี้ครับ โอ้โหแล้วเก่ง แล้วก็ต้องยอมเลยครับว่าดีมากจริงๆครับพี่นกพี่ก้องดูครับสปิริตน้องเก่งครับถึงแม้จะแพ้ครับแต่ไม่มีสายลมครับ เสียใจครับเจ้าตัว เพราะว่าอย่างว่าเลยครับถ้าชนะนะครับก็ได้ค่าขนมนะครับ